เราจะเริ่มคลำ scalene ซึ่งมี 3 part นะคะ มี anterior middle แล้วก็ posterior โดยที่เราจะเริ่มด้วยการหา sternocleidomastoid ก่อน แค่ให้คนไข้ยกศีรษะขึ้น เราก็จะเห็น sternocleidomastoid แล้วนะคะเหมือนหลัง sternocleidomastoid ก็จะเป็น scalene นะคะ โดยที่ scalene เนี่ย มันจะเกาะขึ้นมาถึง transverse process ของ C นะ เพราะฉะนั้นณตรงนี้มันคือ scalene นะคะ คืออันนี้ คือตัวนี้นะ anterior scalene นะคะ middle ก็จะอยู่ถัดออกมา คือตัวนี้ คือตัวนี้นะคะ แล้วก็ posterior คือตัวข้างในลึกๆนะคะ ซึ่งอยู่ถัดออกมา ทีนี้เราจะเช็คได้ยังไงว่ามันใช่นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้คนไข้ทำโดยที่เริ่มจาก extension ให้คนไข้กระเถิบศีรษะออกมาค่ะ โอเค แล้วก็ stretching extension นะคะ ถ้าเราคลำเป็น posterior ก่อนนะ เอา posterior ก่อนนะคะ เราก็จะทำ lateral flex แล้วก็เลย rotation ไปด้านตรงข้ามนะคะ เพราะฉะนั้นพอ rotation ปุ๊บคุณก็จะรู้ว่ามันมีความตึงตัวของ posterior scalene นะอยู่ลึกหน่อยหลังจาก trapezius นะ จากนั้นเราก็ middle scalene นะคะ ก็คือเริ่มค่อยๆ คือยังคงเป็น extension with lateral flex ด้านตรงข้ามนะคะ แล้วก็หมุนมา คุณก็จะ feeling ว่า middle scalene อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ถัดไปเป็น anterior scalene นะคะ ก็จะอยู่ตรงช่วงนี้ โดยที่มันจะหมุนกลับมาด้านเดียวกับด้านที่เรากำลังตรวจ ก็จะได้เป็น anterior scalene นะคะ ส่วน carotid artery ที่เราจะต้องคลำกระเถิบลงนิดนึงค่ะ ค่ะนิดเดียว โอเค นะง่ายที่สุดคือจับด้านข้างของไทรอยด์นะคะ แล้วก็ลากลงมา แล้วคลำมันก็จะได้ carotid artery ใช้สำหรับเวลาคนไข้หมดสตินะ แล้วเราคลำว่าคนนี้มีสติไหมง่ายเนาะ แล้วก็เป็นส่วนที่อันตรายที่เราก็ควรจะระวังเอาไว้ ส่วนพอเราคลำ scalene ได้ปุ๊บ ส่วนที่มันจะเกี่ยวข้องคือ brachial plexus นะคะ ซึ่งมันก็คือ clavicle นะ ความยาวของ clavicle ครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้เมื่อกี้เราคลำ anterior scalene อ่ะถูกต้องว่าเป็น anterior เพราะว่า brachial plexus จะอยู่ตรงนี้ แล้วเวลามีปัญหาของ scalene มันจะหนีบ nerve พวก plexus เนี่ยนะคะ แล้วทำให้คนไข้มีปัญหาที่มันจะวิ่งลงแขนได้ในกรณีนี้นะโอเคทีนี้เพราะ